คุณซีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่เราไปที่ไหนกันคะ แล้วนี่มีใครไปนอกจากซีอีกไหมคะ นี่ นี่คือประสบการณ์การรับ iPhone แบบใหม่จาก True ห้าจี ค่ะ คือซีตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วจำได้ไหมซีไปรับของผ่านการ Drive Thru ค่ะ ปีนี้ซีมารับของผ่านโดรน ส่งตรงถึงหน้าต่างห้องซีเลยค่ะ ดีใจมากเลยได้มาแล้วนะคะ เป็นไงคะสดๆร้อนๆเลยค่ะ รอบนี้อลังการมากเลยนะคะสำหรับ iPhone 13 X True ห้าจี Super Unlock Phenomenon จัดเต็มมากรอบนี้ค่ะ แน่นอนนะคะว่าสถานการณ์แบบนี้เราเองก็ต้องรักษาระยะห่างซึ่งกันและกันจะต้อง Social Distance True ห้าจี เนี่ยเขาก็เลยเอาเทคโนโลยีเข้ามาแทนที่ในการรับของจากโดรนเลย ไม่ต้องใกล้ชิดหรือสัมผัสคนเลย เป็นปรากฏการณ์ ห้าจี จริงๆเนาะเพราะว่ายุคถัดไปที่แบบมีรถมาส่งของเรา หรือว่ามีการเดินไปรับได้ทูไปรับก็แล้วอะไรเงี้ยปีหน้าเนี่ยไม่ใช่โดรนส่งของแล้วอะไรจะมาส่งของ iPhone 14 เนี่ยอยากรู้เลยนะเนี่ยเอาล่ะไม่ต้องพูดเยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะกล่อง iPhone กันสักนิดนึงนะคะ นี่คือ iPhone 13 Pro Max สี ชัวร์สิคะ Sierra Blue หนึ่งเทราไบต์ค่ะซีสั่งเอาไว้นี่คือหนึ่งเทราไบต์นะจ๊ะ รอบนี้ iPhone ค่ะ เขาบอกว่าเขาเน้นเรื่องกล้อง ลูกตาของมันนะคะ จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งเรื่องการถ่ายทำวิดีโอเนี่ยจะเป็นไฮไลท์หลักของ iPhone 13 ซีคงจะมารีวิวธรรมดาไม่ได้ซีต้องเปิดคลิปให้อลังการแบบ iPhone 13 เขาขาย Cinematic ซีก็ต้อง Cinematic หน่อยนึงกล่องเป็นแบบนี้นะคะ นี่นี่ตัวโลโก้ก็จะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะคะ แกะกล่องออกมานะคะ เมื่อกี้แอบฉีกสติกเกอร์ไปแล้วตื้นตื้นแทนแทนโอ้ยเป็นฟ้าที่สวยงามมากเลย ได้รูปไลท์ฟ้าอ่อนฟ้าอ่อนคุณ จริงๆแล้วเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยนะคะมีความละไมคล้าย iPhone 12 มากๆเลยนะคะอ่านี่ ความใหม่อะเนาะความใหม่มันคือความดีฟ้านี่สวยมากจริงๆค่ะโอเคค่ะ ปุ่มเปิ่มอะไรนะคะ อยู่คล้ายๆเดิมนะคะ แล้วก็sizing ไม่ต่างจากเดิมเยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าที่สำคัญเลยเดี๋ยวซีให้ดูอุปกรณ์ภายในเครื่องเพราะว่าหลายคนบอกว่าอุปกรณ์นี้มันมีอะไรบ้างคะพี่ซีเดี๋ยวซีแกะนิดนึงนะคะนี่ได้มาเป็นสายชาร์จนะคะ ตัว ยู เอส บี C to Lightning นะคะ Lightning to ยู เอส บี C สิ ใช่ แล้วก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ แค่นี้เลย หัวชาร์จไม่มี จริงๆแล้วค่ะ กิจกรรมของ True เองเนี่ยมีหลายแบบเลย วันนี้รูปแบบที่ซีอยู่คือ Super Stay True True ห้าจี เขาจัดให้ลูกค้ามาสัมผัสกับบรรยากาศพิเศษฟินๆ พร้อมกับกลุ่มผู้โชคดีกลุ่มแรกเลยที่มา Unlock iPhone 13 ตัวนี้ แล้วก็ไม่เพียงแค่นี้นะคะ คือเขายังมีอีกหลากหลายช่องทางในการรับเครื่อง iPhone 13 ของปีนี้ ยกตัวอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็น Super Drive Thru อันนี้ก็ยังมีอยู่คือรับเครื่องแบบเท้าไม่ต้องแตะลงออกมาจากรถเลยค่ะ อันนั้นเขาไปทำที่บริเวณเสาชิงช้ากันค่ะ และ สอง Super Ride Thru อันนี้คือไรเดอร์ก็จะส่งเครื่องกิ้งกองไปจนถึงหน้าบ้าน ภายในวันเดียว ภายในกรุงเทพและก็ปริมณฑลเลยนะคะ ไม่ต้องเดินออกจากบ้านเลยด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็มี Super Walk Thru เดินรับเครื่องเองก็ได้แบบ Walk Thru เลยสะดวกสบายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Lotus Makro มากกว่า แปดร้อยเจ็ดสิบ สาขาทั่วประเทศเลยด้วย อื มรอบนี้แบบว่าวาไรตี้มากสะดวกแบบไหน รู้สึกฟินแบบไหน ให้เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำว่าเออฉันมารับ iPhone 13 ด้วยวิธีนี้ จัดเต็มทุกรูปแบบอะค่ะ ดูอย่างตัวจอเขาสิ ที่พาไปดูตั้งแต่ช่วงแรกอะคือจอ True ห้าจี Illumitech แอล อี ดี Billboard เนี่ย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ ตัวนั้นใครแวะไปแถวสยามสแควร์ต้องไปดูให้ได้ค่ะ ใครสะดวกรับเครื่องแบบไหน รับเครื่องได้เลือกได้ตามที่ต้องการเลยนะคะ ซีเชื่อว่าหลายคนอยากรู้คืออืมมีโปรโมชั่นอะไรให้ซื้อบ้างป่ะ ซื้อกับค่ายมือถืออะโปรเยอะสุดแล้วล่ะค่ะ คือต้องบอกว่ามีทั้งส่วนลด มีทั้งของแถมเลย โปรที่ไม่เคยมีใครจัดมาก่อนเลยนะคะ เป็นพิเศษพิเศษสำหรับลูกค้า True ห้าจี เลย คือแบบรายเดือนถ้าคุณซื้อ iPhone 13 ทุกรุ่นเลยนะ ยกเว้น iPhone 13 mini นะ จะรับฟรีทันที iPhone 13 หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สีไหนก็ได้มูลค่า สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือจะรับเป็นส่วนลดค่าเครื่องสูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เมื่อตอนสมัครแพ็กเกจรายเดือนและจ่ายค่าบริการล่วงหน้าตามกำหนดค่ะ พร้อมมีสิทธิพิเศษด้วยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด หกสิบ เดือนเลยอ่าลูกค้าที่ย้ายค่ายนะคะ รับส่วนลดอีก สองพัน บาท เป็นไง เป็นไง สะเทือนแม่โปรนี้นี่คือแบบได้ยินแล้วแบบแรงมากค่ะ อันนี้ดีมากนะคะ ส่วนใครค่ะกำลังแบบไม่สิค่ะ อยากได้อะไรแบบเร็วๆ แรงๆ speed เต็มๆ เป็น ห้าจี Package เรียกว่าแพ็กเกจนี้คือ ห้าจี Ultra Max Speed Plus for iPhone ก็ต้องบอกว่าลูกค้าที่สั่งจองล่วงหน้ากับ TruemoveH นะก็จะรับฟรีสิทธิประโยชน์ระดับ True Black นาน หนึ่ง ปี ว้าวดีจังเลย เมื่อคุณซื้อเครื่องพร้อมกับสมัครแพ็กเกจ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไป แต่ถ้าสำหรับลูกค้าปัจจุบันที่เป็น True Black ก็รับเพิ่มไป หนึ่งพันหกร้อย True Point ค่ะ ยังไม่พอ ยังยังไม่หมด ยังไม่หมด ความบันเทิงเนี่ย อัดให้เต็มๆอีก ใครที่ชอบดูบอลมีทุกแมตช์ดูฟรีเลยนะ True Premier League สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ตลอดฤดูกาลยาวๆไป ผ่านแอป True ไอ ดี ค่ะ รวมถึงดูหนังดูซีรีส์ผ่าน True ไอ ดี Plus ก็ฟรีนะคะ บนแอป True ไอ ดี เหมือนกัน เมื่อซื้อ iPhone 13 พร้อมกับแพ็กเกจ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะจ๊ะ ซื้อ iPhone ไม่พอค่ะ อยากได้ส่วนลดอุปกรณ์เสริม อืมมีด้วยนะ ลดสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยทางอะแดปเตอร์ เคสฟิล์มกันรอยสำหรับรุ่น iPhone 13 ค่ะ เห็นไหมจัดเต็มมากค่ะ นอกจากซื้อเครื่องแล้ว ครบวงจรคุ้มทุกอย่างเลยค่ะ สายผ่อนค่ะ ก็มีนะคะสำหรับการจัดผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด หกสิบ เดือน โอ้โห สูงสุด ห้า ปีเลยเหรอผ่อน รับเครดิตเงินคืนสูงสุด สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เฉพาะบัตรที่ร่วมรายการนะคะ ตอบโจทย์คนบริหารจัดการทางการเงินที่อยากจะซื้อไปเป็นการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ทำงานหรืออะไรก็ตามนะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีบัตรเครดิตก็ไม่เป็นไรค่ะ ผ่อนนานสูงสุด สี่สิบแปด เดือนผ่านบริการ True Money นะจ๊ะ เก่าไปใหม่ก็มานะคะ มีโปรแกรม Easy Swap นำเครื่องเก่าแลกซื้อเครื่องใหม่กับทาง True ได้ด้วยนะ ราคาที่รับซื้อสูงสุดคือ สอง หมื่นเก้าพัน บาท อันนี้ตั้งใจฟังเลยนะ เพราะว่าคนที่มีเครื่องเก่าก็ไม่รู้จะทำไงกับเครื่องตัวเองดีนะ พร้อมรับคูปองส่วนลดเพิ่ม สองพัน บาท ถ้าเกิดเอามือถือรุ่นที่ร่วมรายการน่ะมาแลกเฉพาะลูกค้าที่จอง iPhone 13 ล่วงหน้ากับ TruemoveH เท่านั้นด้วยนะคะ ทั้งหมดนี้คุณเช็คให้ดีๆนะ บางอันบางโปรโมชั่นจะมีสิทธิ์ที่จำนวนจำกัดมากๆ แล้วก็ต้องไปเช็คเงื่อนไขด้วยค่ะ ว่าเป็นไปตามที่บริษัทกำหนดไหม เรียกได้ว่า Super Exclusive ครบทุกช่องทางจริงๆ ถ้าใครที่รู้โปรดีๆแบบนี้แล้วไปใช้นะ ก็เหมือนเป็นการแบบรักษาสิทธิ์ของตัวเองค่ะ พร้อมตอกย้ำความเป็นเครือข่ายที่ครบที่สุด เร็วกว่า แรงกว่า เหนือกว่ากับ True ไฟว์จี เอาละค่ะ <laughs> แหมพูดมานานนะคะ iPhone ของ C เครื่องนี้จะเป็นยังไง รีวิวจัดเต็มของ C ไม่นานเกินรอแน่นอน ใครอยากได้สนใจโปรโมชั่นไหนก็ลองไปดูก่อนได้เลยนะคะ ที่ True Shop ทุกสาขาทั่วไทย ส่วนใครที่มีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวซีไปตอบให้ในรีวิวเต็มนะคะ แล้วอย่าลืมดู unbox ของ C นะ ซีว่าดี bye bye